สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะ มุกตาพาเพลินเรามาทำอะไรกันนะคะ จากนะคะ เป็นคนสวนเนาะนะคะ ก็จะเป็น อย่างเงี้ย นี่คืออย่างไง เกษตรกรมาแมน
จากเพื่อนนี้
เราก็มาให้อาหารนะคะ อาหารวัวนะคะ ตามเวลาเนาะนะคะ จนฟ้อนเนี่ยก็จะยุ่งทุกเรื่องเลย มาเลยจนฟ้อนเร็ว อย่าไปกินของเพิ่นนะ เอาบ่ได้ผสมหยังเลยบ่เพิ่น ง่วง บ่ได้ผสมหญ้าหยังเลยบ่
บ่ นี่เป็น
อ๋อ กำลังจะถามว่าไม่มีก้อนเกลือให้เพิ่นเลียบ่ ก็มีอยู่เนาะนะคะ อันนี้ก็อยู่กับนะคะ ธรรมชาตินะคะ แบบบ้านๆ เนาะนะคะ บ้านๆ เนาะจริงๆ ค่ะนะคะ ก็น้องบัวนะ ตัวละจักอัน ตัวละจักคู่ อ๋อ นะคะ ก็ช่วยพี่ได้เท่าที่เราช่วยเนาะนะคะ ตอนนี้ ตัวละครึ่งคู่
ใช่แล้ว
คือเนาะนะคะ ดีก็เหมือนนะคะ ได้อยู่นะคะ อุ้ย ด้านนี้ก็คงจะหิวแล้วด้านนี้ค่ะ เอ๊ะ ตาฮักแท้ อายุอานามน่าจะเท่ามุกตาเนาะ โอ้ มา พอเราให้อาหารนะคะ เสร็จเนาะนะคะ เราก็จะไปกินข้าวกันนะคะ FC ข้าวเที่ยงเนาะนะคะ อ่ะ แล้วนี้แซ่บปะ เอาบอลน้องงัว อยู่ดีนึกว่าแอลถามนะคะ สำหรับออแอลเนาะนะคะ ก็เคยเลี้ยงกับคุณตาคุณยายนะคะ อันคือจั่งซี้บ่เคยให้เพิ่นกินเนี่ยนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะกินหญ้าเนาะนะคะ ทุกวันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ น่ารักจัง กันฟอนอีกนะลูก ค่ะ ควายยังกลัวเนาะ ออแอลนะคะ พิจารณาเจ้าของได้แล้ว จอน จอน ง่ะง่ะ ตอนนี้นะคะฝั่งนู้นเนาะนะคะ ก็ร้องแล้วค่ะโวยวาย อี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 หิวแล้วหิวแล้ว ตอนนี้เรื่องเดิมก็ยังไม่ชำระความยังไม่เสร็จเนาะนะคะ กับจอห์นฟอน เอลก็ยังยากอยู่เนาะนะคะกับเจ้าของเป็ดเนาะ ก็จะมาหาเรื่องน้องหมูนะคะจอห์นฟอนตอนนี้ อ่ะ จอนจอนอยู่ด้านหลังจอน โอ้ยเนาะนะคะ ต่างคนต่างชีวิตเนาะนะคะ ก็มีหัวใจเหมือนกันเนาะนะคะ ยังเขาคิดได้ แต่ทำอะไรไม่ได้เนาะนะคะอย่างเราคิดได้นะคะ เราต้องทำให้ได้เช่นกันนะคะ โอ้ยเห็นแล้วก็เศร้า นี่ล่ะ อันนี้น่าจะคิดไม่ได้นะคะยังจะวุ่นวายกับน้องหมูอีก อ่ะตัวนี้ยังเต็มอยู่นะเพื่อนตัวแรกนี่กินตัวเดียวหรือเปล่ามันยังเต็มอยู่นะเนี่ยค่ะเหลือตัวเดียวเหลือกระชังเดียวป่ะ โอ้หูจักพร้อมนะตอนนี้รู้จักนะคะว่าอะไรคืออะไรเนาะหูดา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 นะคะบ่ย่างน้ำหยาได้บ่ย่างน้ำกระคุนะคะถ้าปล่อยนี่น่าจะเดินตามคู่ถังเนาะนะคะ รู้จักแล้วนะคะอ๋อกินตัวนี้เข้าไปน่าจะฉลาดขึ้นหน่อยว่านะคะเพราะว่าอันหูจักแนวแสบเนาะอ้าว sit down please การที่เราคุยกับสิ่งสัตว์ที่แบบเขาโต้ตอบเราไม่ได้ก็โอเคอยู่เนาะนะคะอย่างน้อยเราก็ได้ระบาย <laughs> นะคะได้คุยกับเขานะคะได้แบบเว้าไปนะคะเพิ่นกับฟังเฮาอย่างเดียวเนาะเพิ่นบ่เถียงเฮานะ <laughs> นะคะฟังไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่มีอยู่นะคะ FC นะคะเราก็จะเก็บคลิปนี้เนาะไว้นะคะมันเป็นภาพบรรยากาศนะคะแบบความทรงจำเนาะเช่นกันนะคะ อย่างน้อยแล้วก็ไว้เปิดดูนะคะ FC ดีๆมาแล้วนะคะตอนนี้ก็คือให้อันเบิ่งคลิปนะเพื่อย่างตามครูเนาะ <laughs> อันนี้ <laughs> รู้จักครูถังแล้วนะ โอ้ตายตายตายมันย่อนมาเหรออยากกินเดี๋ยวหิวขนาด เพิ่มได้ไหม ไม่น่าจะอิ่มเพราะตัวนั้นมันหลายตัวตัวนี้มันตัวเดียวบ่อิ่มดอกสามตัวพุ่น
เดี๋ยวใส่
อันทางนี้มันตัวเดียวนึง เอามา เอาเปรียบเพื่อนเราเนี่ย น่าจะเป็นเจ้าพ่อเนาะนะคะ เพราะว่าเขายาวกว่าเพื่อนนะ <laughs> จอมจุนเรานะคะ จอนฟอน มาเด้อ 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 ตอนนี้ก็รู้สึกจะไม่ชอบกินหญ้าเนาะนะคะ การให้อาหารนะคะ พี่บอกว่าเนาะ ให้เช้าเที่ยงเย็นนะคะ สามเวลาเนาะนะคะ นะ รู้จักอีกนะคะ ไปหาดีๆแล้ว <laughs> ตัวนี้ไม่รู้จะเลือกกินอันตรงไหนนะนะคะ ตัวนี้ก็กิโลอยู่เนาะนะคะ อ้าว กินหม่องใดก็บ่ดีไปมาบ่ได้กินจ้อย ต่อไปก็จะเป็นอาหารหมูนะคะ โอ้ อันนั้นน่าจะเป็นบ่อนที่เพิ่นเลี้ยงไว้ถ้าเห็นต้มให้หมูเนาะ ตอนนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ดีเด้ เออ ครับ <laughs> ไม่ทันนะ
ไม่ทันจ้า
เอ้า จอนฟอนไหม ตอนนี้ก็ไม่เข้าใจว่านางอยากได้อะไรเนาะนะคะ อ้าว น่ารักจังเลยนะ อ้าว ตัวนี้หน่อยแม่ คือหน่อยก็หมูแท้ ลูกหลาวะนะเนาะนะคะ ฮะ
เอา เห็นว่า
ตอนนี้น้องหมูเป็นไรคะ ลุกไม่ได้เนาะ ดีเดียวว่าแต่ก่อนลุกได้ใช่ไหม
แม่น
เนี่ยเราต้องไลน์ถามพี่เลยนะคะ ว่าหมูตัวแรกเนาะ ว่าให้เพื่อนเนี่ย โอ้ยนะคะ เอาบ่ได้เนาะ ความพยายามมันก็หลาย ว่าสิกัด เอาเขี้ยวกัดเอาบางอย่างนี่ โอ้ ได้อยู่ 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 มันต้องแบบหาท่าก่อน ชอบหมูตัวนี้มากเลยค่ะ น่ารักจริงๆค่ะนะคะ หมูบางทีบ่เป็นตาเลี้ยงเนาะนะคะ เอิ้นอยู่เอิ้นกินนะคะ ไม่เหมือนวัวเหมือนควายเนาะนะคะ วัวก็ยังมีเสียงนะคะ ควายไม่มีเสียงเลยเนาะ น่าเลี้ยงค่ะ ควายนะคะ ไม่เถียงเราด้วย แต่หมูนี่ไม่ได้นะคะ ดูแล้ว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งดังพุ้นโลด ตัวนี้น่าจะกินไม่ทันเพื่อนเนาะตัวเล็กเลยค่ะ อุ้ยนะคะ อันนี้อีกคอกหนึ่งนะคะ ก็ยังอยู่กับแม่อยู่เนาะยังตัวไม่โตนะคะอหย่างจ้า คุณนะคะ เป็นอย่างคะนะคะ เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินค่ะเดี๋ยวจะให้กินทุกตัวค่ะวันนี้นะคะ ได้กินทุกตัวจ้านะคะตัวนี้หน่อยนี่คือตะหักแท้นะคะ หั่นดีๆได้เนาะนะคะไอเจียวสมๆวราซา นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะหมูหันนะคะ แต่ถ้าเราเห็นเป็นแบบนี้ก็น่ารักเนาะนะกินไม่ลงนะคะสิ เนี่ยแหละค่ะจันพรนะคะ จอน นะคะ หลักฐานเต็มๆเลยนะตอนนี้นะคะ นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นะให้ น้องหมูนะคะ ทุกตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ดีๆก็ให้อาหารครบแล้วเนาะนะคะ ก็นะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ FC นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ